สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับเปิดตัวนวัตกรรมในการตรวจสอบความอ่อนแก่ของผลไม้หวังแก้ไขปัญหาการส่งออกทุเรียนไม่ได้คุณภาพครับ นักวิจัยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังสาธิตการใช้ระบบไมโครเวฟเซนเซอร์เพื่อตรวจสอบความอ่อนแก่ของทุเรียนนวัตกรรมนี้ประยุกต์จากเทคนิคด้านไมโครเวฟด้วยการออกแบบให้มีความถี่ที่เหมาะสมกับการนำมาใช้ตรวจสอบทุเรียนหัวหน้าโครงการวิจัยนะครับบอกว่านวัตกรรมนี้จะช่วยลดปัญหาผลไม้ส่งออกโดนตีกลับเพราะมีการปะปนทุเรียนอ่อนไม่ได้มาตรฐานเป็นจำนวนมากซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายมหาศาลและสร้างทัศนคติที่ไม่ดีต่อการส่งออกผลไม้ของไทย
เดือนที่แล้วก็เห็นข่าวว่าถูกติดคุกไปนะฮะพ่อค้าไม่รู้กี่วันนะแต่ว่าก็นั่นหมายความว่า ต่อไปก็คงจะมีความระแวดระวังมากขึ้นแล้วก็ถ้ามีเครื่องมือช่วยเนี่ยแล้วราคาไม่แพงเนี่ยเราก็คาดหวังว่าคงได้ใช้อย่างแพร่หลาย เพราะฉะนั้นในในราคาหลัก หลักพันหลักหมื่นนี่ผมว่าคงเป็นเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะครับแล้วก็คงจะช่วย ทางเศรษฐกิจทางด้าน การทั้งการส่งออกแล้วก็ในตลาดในประเทศของเรานะครับ
นวัตกรรมนี้มีความแม่นยำในการตรวจสอบความอ่อนแก่อยู่ที่ร้อยละแปดสิบเจ็ดนะครับและคาดว่าในอนาคตจะพัฒนาจนสามารถตรวจวัดผลไม้เศรษฐกิจชนิดอื่นได้อย่างเช่นลำไย มังคุด มะม่วง ลิ้นจี่ และเงาะ เนื่องจากผลไม้เหล่านี้มียอดส่งออกรวมกันกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทในปีที่ผ่านมา รวมทั้งการพัฒนาและใช้นวัตกรรมชิ้นนี้ โดยใช้งานง่ายและมีราคาถูกลงจำหน่ายให้แก่พ่อค้าแม่ค้าในราคาหลักพันนำไปตรวจคุณภาพผลไม้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค